เลยอ่ะ
ชอบมาก
เนาะ
หล่อมากหล่อไหม
เข้าใจได้เลย
น่ารักไหม
เข้าใจได้เลย
โอ้โห
หมดเลยนะ อืม
ที่สุดนะฮะต้องบอกเลยว่า เป็นโชว์ที่สะพรึงมากเลยนะ แล้วก็รู้สึกแบบประทับใจสุดๆเลยทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาโชว์ครับ เอออันนี้อยากทราบเลยทีละท่านก็ได้ครับ
ผมก่อนใช่ไหมครับก็ก็
ใช
เพราะว่าเราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม
่
เฮ้ยเพลงมีความหมายนะฮะ ความหมายเพลงดี
ไม่เก่งแต่รักจริงๆนะ
เฮ้ยแม่สุดยอด อ้าว คุณบอสล่ะ
ครับผมก็ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอครับ
อยู่กับใคร
ผายมือไม่ถึงป่ะฮะ
โอ้โหเลยเลย
เรียกว่าชอบเลยนะฮะ
ชอบเลยครับผม
ชอบเลยนะครับผมอ่ะ
ก็คือ ชอบชอบตัวเองเวลาที่ได้อยู่กับทุกคน
อืม
ได้มาอยู่กับแบบ ได้มาอยู่กันที่เนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่ามันมีความสุขมากๆเลยครับ
นี่ซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่าแฟนคลับทุกคนก็มีความสุขเช่นเดียวกัน อ้าว ถึงตรงนี้นะครับ ได้ดูโชว์ไปแล้ว เล่นเกมก็เล่นไปแล้ว คุณอยากทำอะไรต่อครับเอาผมถามหน่อยอยากทำอะไรต่อครับ อยากทำอะไรต่อมีไหมอยากทำอะไรต่อ ไม่เอาแล้วเหรอพอแล้วเหรออ๋อยังยังในเมื่อยังคุณเรียกร้องขนาดนี้ เรามีต่อให้อีกหนึ่งเกมครับ มา